ครับคลิปนี้นะครับ freeman ครับงานไม้ diy จะมารีวิวนะครับรองเท้านะครับเป็นรองเท้าเซฟตี้นะครับของยี่ห้อ Total นะครับตัวนี้เป็นหัวเหล็กนะครับเซฟตี้ใส่สำหรับทำงานไม้ งานเหล็กงานปูนนะครับใส่ขับรถก็ได้นะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกล่องกันนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ เปิดกล่องมานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่สวยงามครับสีเขียวนะครับตัวนี้ ครับตัวนี้สีเขียวนะครับตัวนี้ ป้ายครับยังไม่ได้แกะนะครับตัวนี้ พื้นนะครับหนามากนะครับตัวนี้ หัวนะครับเป็นหัวเหล็กนะครับ เหมาะสำหรับใส่นะครับใส่ทำงานไม้งานเหล็กงานปูนนะครับหรือใส่ขับรถก็ได้นะครับตัวนี้ ใส่ขับรถขับมอเตอร์ไซค์ขับรถยนต์ได้หมดนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับตัวนี้แปดร้อย แปดร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้ผมไม่ได้ขายนะครับตัวนี้ผมไม่ได้ขาย ถ้าอยากได้ก็นะครับ Lazada Shopee นะครับมีขายนะครับ เห็นปะเห็นตีนปะ นะครับใส่แล้วครับก็ประมาณนี้นะครับสวยงามนะครับตัวนี้ ใส่เที่ยวก็ได้นะครับตัวนี้ใส่เที่ยวก็ได้นะครับหัวเป็นหัวเหล็กนะครับตัวนี้ น้ำหนักก็ไม่เยอะนะครับตัวนี้ ถือว่าโอเคเลยนะครับสวยงามครับตัวนี้ ถ้าอยากได้นะครับก็ลองไปหาดูนะครับในแอป Shopee นะครับ Lazada นะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับ รับชมนะครับ